ไอ้ก็มา
สวัสดีค่ะบอส อ๋อ อีกสามวันมีสัมมนาสำคัญใช่ไหมคะ ที่ต่างจังหวัด ต้องไปให้ได้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะบอส โอ้ย อีกสามวันเหรอ อืม ห้ามขาดด้วย มีคนมาตั้งห้าสิบคนเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องหาวิธีการป้องกันโควิดด้วยช่วงนี้ น่ากลัวมาก อืม อ๋อ วิธีนี้ก็ได้ด้วยเหรอ โอเคเลย อืม อ่ะ ดื่มสักหน่อย ดื่ม อืม อ่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องตรวจสักที อปัตติเท อปติเท เทนะ อปัตตินา อปติเท เท คือ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
หมอ หมอ ที่หมอบอกว่าแอลกอฮอล์มันจะฆ่าโควิดได้ไง ทำไมมันถึงฆ่าไม่ได้ หมอก็ไม่ได้โกหกนะ แอลกอฮอล์มันฆ่าเชื้อได้จริงๆ แล้วแอลกอฮอล์ของหนูมันเป็นแบบไหนล่ะ แอลกอฮอล์แบบนี้หมอไม่ถูกหรอ โอ้ย นี่มันคนละแอลกอฮอล์กันแล้ว เข้าใจผิดแล้ว นี่แอลกอฮอล์อันนี้ต่างหากที่มันเอาไว้สำหรับฆ่าเชื้อโควิด เข้าใจผิดแล้วเนี่ย นี่คงไปอ่านข่าว fake news มาใช่ไหม ที่บอกว่าแอลกอฮอล์เนี้ยมันฆ่าเชื้อได้ เดี๋ยวไปกักตัว สิบห้า วันเลย อย่าเข้ามาใกล้หมอนะ หมอกลัว
propagandy อบรมละครรู้เท่าทันสื่อสุดฮาจากคณะละคร Malongdu สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย